สวัสดีครับ มื้อนี้สิเอารถนะครับพามาเบิ่งเอารถลงนี่ครับ สิลงได้บ่นะครับสิลากได้บ่นะครับ แต่รถไถอะได้เลยครับ พอต้องมีปอน อาจจะลงตรงนี้นะครับมันจะขึ้นทางโค้งนะครับ ขึ้นโค้งโค้ง ไม่ได้หายใจนะครับว่าจะได้วะนะครับรุ่นซอยกันนะครับนาทีระทึก ฟอร์ดเรนเจอร์แล้วครับลากสามตันเจ็ดนะครับอ่าตัว ดี ซี เก้าสาม สามตันเจ็ดนะครับบ่รวมเทรลเลอร์นะครับ ฟอร์ดเรนเจอร์สองจุดสองนะครับ โฟร์ บาย โฟร์ คือ คือใจแท้วะ คือใจแท้วะ อืดไปไป อือ โอ้สุด <laughs> ไป หาแน่ โอ้ยรถไปเลยนะครับแต่ว่าคนไปไม่ได้ โอ้ คือสุดแท้ครับ โอ้
ของแท้ของแท้ไอ้
คือสุดแท้วะ
แรงจริงแรงจริง น้ำหนักรวมเท่าไหร่ก่อนนี่
อ่าตัวโตรถอ่า ดี ซี เก้าสามมันสามตันเจ็ด เทรลเลอร์นี่ประมาณตันสองตันสาม
ของแท้
อ่าน้ำหนักตัวรถเรนเจอร์สองจุด สองจุดสองคันนี้มันอยู่สี่สองตันสอง
ของแท้ดีครับของแท้ดีครับซี
โอ้มันลากขึ้นได้นะครับ ลากขึ้นมาได้เอา โอเคคันหูบ้างสิลากพาได้บันแถวนะ
ขี่มาล่างอยู่นี่เนาะ
อ่ะนี่แหละครับอ่างค่ำมองล่างรถ ปีนี้นะครับบันเอารถเกี่ยวมาล่างนี่ละปีนี้